หนาวแล้ว มาเที่ยวดูดาวกันเถอะ แต่คุณรู้ไหมว่ากิจกรรมดูดาวในปีนี้มีอะไรบ้าง มาพบกับเทศกาลดูดาวที่น่าตื่นเต้นกันเถอะ โดย NARIT เริ่มต้นด้วย Halloween Starry Night ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชวนให้แต่งกายฮาโลวีนมาส่องดาวและวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์พร้อมเสียงดนตรีไพเราะที่จะทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แต่คุณรู้ไหมว่ากิจกรรมนี้มีอะไรที่น่าสงสัยหรือไม่ มาพูดถึงกันเลยว่าการแต่งกายฮาโลวีนมาดูดาวนั้นเหมาะสมหรือไม่ มาพูดคุยกันในส่วนของความคิดเห็นด้านล่างเลย แล้วในวันที่ สามถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกิจกรรม Starry Night Over เชียงใหม่ ที่จัดขึ้นในธีม Moon Night Party in the Park ที่สวนอบจเชียงใหม่กับกล้องโทรทัศน์กว่าครึ่งร้อยและกิจกรรมดาราศาสตร์ที่หลากหลายและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คงพลาด กิจกรรมนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ดูดาวและชมเดือนใจกลางสวนที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอื่น แต่คุณรู้ไหมว่าการดูดาวในสวนนั้นมีข้อจำกัดอะไรบ้าง ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันลอยกระทงมี Super Full Moon ที่จันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปี ชวนให้แต่งกายชุดไทยและพื้นเมืองธีม ลอยกระทง มาชมดวงจันทร์เต็มดวงที่สวยงาม แต่คุณคิดว่าการลอยกระทงดิจิทัลในอวกาศนั้นเป็นไปได้จริงหรือเปล่า ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี ฝนดาวตกเจมินิดที่สามารถชมได้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาจนถึงรุ่งเช้าอัตราการตกสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมง โดยไม่มีแสงจันทร์รบกวนชวนให้นอนนับฝนดาวตกและชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ แต่คุณเคยคิดว่าการนอนนับดาวตกนั้นเป็นการเสียเวลาหรือเปล่า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี NARIT Night at the Museum สองพันยี่สิบห้า ที่เปิดนิทรรศการดาราศาสตร์และท้องฟ้าจำลองรอบพิเศษยามค่ำคืน พร้อมร่วมฉลองเทศกาลคริสต์มาสท่ามกลางหมู่ดาวพร่างพราวและลมหนาวปลายปี แต่คุณรู้ไหมว่าการจัดงานในพิพิธภัณฑ์นั้นมีข้อจำกัดอะไรบ้าง ในวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มี NARIT AstroFest สองพันยี่สิบหก ที่เป็นมหกรรมดาราศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ในวันเด็กแห่งชาติ พร้อมการเปิดบ้านอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรชวนให้ชมปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปี แต่คุณคิดว่าการเปิดบ้านอุทยานดาราศาสตร์นั้นเป็นการเสียเงินหรือเปล่า ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มี Starry Night over Korat ที่จัดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาสัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ายามค่ำคืนกลางเมืองโคราช แต่คุณรู้ไหมว่าการดูดาวในเมืองนั้นมีข้อจำกัดอะไรบ้าง ในวันเสาร์ที่ เจ็ด และ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มี ที เอ็น โอ Open House สองพันยี่สิบหก ที่เปิดบ้านหอดูดาวแห่งชาติบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่สัมผัสเทคโนโลยีกล้องโทรทัศน์ขนาด สองจุดสี่ เมตร และกล้องโทรทัศน์ขนาด หนึ่ง เมตร ชมวัตถุห้วงอวกาศลึกและดาวเคราะห์ด้วยตาเปล่าผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ แต่คุณคิดว่าการเปิดบ้านหอดูดาวนั้นเป็นการเสียเงินหรือเปล่า ในวันอังคารที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มี จันทรุปราคาเต็มดวงเหนือฟ้าเมืองไทย ที่ชวนให้ชมปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง สังเกตได้ด้วยตาเปล่าทุกภูมิภาคทั่วไทย แต่คุณรู้ไหมว่าการสังเกตการนี้มีข้อจำกัดอะไรบ้าง นอกจากนี้ NARIT Public ยังเปิดดูดาวทุกคืนวันเสาร์กิจกรรมดูดาวสำหรับประชาชนชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด เมตร และกล้องโทรทัศน์ขนาดต่างๆอีกหลายชนิด พร้อมแนะนำการดูดาวเบื้องต้นทุกคืนวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่คุณคิดว่าการดูดาวฟรีนั้นเป็นการเสียเวลาหรือเปล่า ที่มา NARIT สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นาริทเพจ